ชิงหลัว เรื่องที่ข้ากับองค์ชายอยู่ด้วยกัน <coughs> เรื่องบางเรื่องไม่ต้องถามมากเข้าใจไหม ข้าไม่ได้แก้ตัวนะ ข้าไม่ต้องลำบากใจ องค์รัชทายาททรงปราดเปรื่องหม่อมฉันพูดมากเกินไปแล้ว เจ้าหมอนั่นบุกเข้ามาในตำหนักของข้าและพาตัวข้าออกไป อ๋า ข้าไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้เลย องค์รัชทายาท หมอหลวงเสส่งข่าวมาบอกว่าอาการของฮ่องเต้ทรงดีขึ้นมากแล้วเพคะ ดีจัง ข้าอยากไปเยี่ยมเสด็จพ่อ ฮ่องเต้ พระองค์อาการดีขึ้นแล้วจริงๆ ตำหนักหิงหยวน ฮ่องเต้พระอาการของพระองค์ตอบสนองดีกับยา แต่พระองค์อย่าเพิ่งแตะต้องหญิงสาวพะยะค่ะ ก็ได้ก็ได้ สนมเชียวออกไปก่อน เพคะฮ่องเต้ ฮ่องเต้ดูท่าทางดีขึ้นมาก ต่อไปก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนข้าเชื่อในคำสอนของลัทธิเต๋ามาโดยตลอดว่าข้าจะไม่มีวันแก่ แต่สุดท้ายข้าก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แดกดันเสียจริงๆ ข้ายังไม่สามารถดูแลบ้านเมืองได้ ในตอนนี้เรื่องบ้านเมืองยังคงต้องให้องค์ชายช่วยดูแล พะยะค่ะ หม่อมฉันจะทำให้ดีที่สุด พอแล้ว ข้าอยากจะพักผ่อน เจ้าออกไปก่อนเถอะ องค์ชาย สนมเซียวมีเรื่องจะปรึกษาองค์ สนมเซียว สวนดอกไม้ องค์ชายมาแล้วหรือเพคะ หม่อมฉันคิดถึงองค์ชายมากเลย กว่าองค์ชายจะมาหาข้าได้ นั่งเป็นเพื่อนข้าหน่อยนะเพคะ สนมเซียวมีเรื่องอะไรจะพูดกับข้าก็ว่ามาเลย ถ้าไม่มีอะไรข้าจะเจอท่านไม่ได้เลยหรือ สนมเซียวโปรดระวังกิริยาของท่านด้วย ถ้าไม่มีธุระอะไรข้าขอตัวก่อน องค์ชาย ตอนนั้นพระองค์เป็นคนให้หม่อมฉันเข้ามาในวังแห่งนี้ ตอนนี้พระองค์อยากจะทิ้งหม่อมฉันหรือเพคะ เจ้ามีชีวิตอยู่ในวังได้อย่างสุขสบายเหลือเพียงแค่ตำแหน่งฮองเฮาแล้ว เจ้ายังไม่พอใจอีกหรือ หม่อมฉันไม่ต้องการตำแหน่งฮองเฮา สิ่งที่หม่อมฉันต้องการคือพระองค์ชายนะเพคะ องค์ชาย หม่อมฉันรักพระองค์นะเพคะ ความรักที่หม่อมฉันมีให้พระองค์เป็นรักแท้นะเพคะ เออ องค์ชาย จำฐานะของเจ้าไว้ให้ดี สิ่งที่ไม่ควรคิดถึงก็อย่าคิดถึง สิ่งที่ไม่ควรทำก็อย่าทำ เข้าใจไหม แต่หม่อมฉันไม่ได้โกหกองค์ชายนะเพคะ หม่อมฉันทำเช่นนี้ก็เพราะอยากช่วยองค์ชายนะเพคะ เพียงแค่ฮ่องเต้สิ้น แผ่นดินต้าเหยียนนี้ ก็จะเป็นของพระองค์ ฮะ ถ้าข้าคิดอย่างนั้น ข้าก็ไม่ต้องการพึ่งผู้หญิงหรอกนะ แต่ถ้าเจ้ายังทำตัวแบบนี้อีก ข้าจะไม่ออมมือแล้วนะ แล้วองค์ชายจะให้หม่อมฉันเข้ามาในวังทำไม องค์ชายอยากให้หม่อมฉันทำอะไรกันแน่ ถ้าไม่ได้รับคำสั่งจากข้า เจ้าก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ไม่อย่างนั้นข้าจะไม่ปกป้องเจ้า องค์ชายสุดท้ายแล้วแผ่นดินต้าเหยียนจะต้องเป็นของพระองค์เพคะ และข้าก็จะเป็นผู้หญิงคนเดียวของพระองค์ นี่ไม่ใช่องค์ชายหรอกหรือ ช่างบังเอิญจริงๆ เอ่อ ข้าเพิ่งจะจัดการเรื่องธุระบางอย่างเสร็จน่ะ ธุระหรือ แต่ทำไมตัวขององค์ชายมีกลิ่นหอมล่ะ กลิ่นนี้มัน ทำไมเหมือนกับกลิ่นบนตัวสนมเชียวเลยล่ะ หรือว่าพระองค์เพิ่งเข้าใกล้สนมเชียว ตอนที่ข้าไปเยี่ยมฮ่องเต้ได้เจอกับสนมเชียว จึงพูดคุยกันเล็กน้อย ในตอนนั้นก็คงรับกลิ่นมานั้น อ่า เข้าใจแล้ว แค่บังเอิญเจอกันหรือ หญิงร้ายชายเลว เจ้ากำลังพูดโกหก คารวะองค์ชาย ฮ่องเต้ เรียนเชิญให้เข้าเฝ้าพะยะค่ะ องค์ชาย ข้าขอตัวไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อก่อนนะพะยะค่ะ งั้นข้าก็ขอตัวกลับตำหนักก่อนนะ ข้ายังมีธุระต้องทำอีกเยอะ ตำหนักองค์ชาย ได้เรื่องของหญิงสาวเมืองชีซินหรือไม่ ไม่มีเรื่องคืบหน้าเลยพะยะค่ะ ตามหาต่อไปจนกว่าจะเจอ หม่อมฉันยังมีอีกเรื่องที่อยากจะทูลพะยะค่ะ ไม่รู้ว่าสมควรทูลหรือไม่ ยังมีเรื่องอะไรอีก องค์ชายคืนนี้ที่หอฟีนิกซ์มีงานเลี้ยงเปิดหอ หญิงสาวเหล่านั้นต่างพูดถึงพระองค์พะยะค่ะ ได้ งั้นเราไปดูกัน หอฟีนิกซ์ เชิญเข้ามาเจ้าค่ะ หอของพวกเรามีทุกอย่างที่ท่านต้องการ คุณชายท่านนี้พิเศษกว่าคนอื่น งั้นให้เสี่ยวชุยรับรองท่านแล้วกันนะเจ้าคะ แม่นาง พูดกันไปแล้ว ใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าอันหล่อเหลาของคุณชายไว้แบบนี้ น่าเสียดายนะเจ้าคะ แต่คุณชายชอบหม่อมฉันที่เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ข้า ข้าไม่ได้ ข้ายังมีธุระ ข้าขอตัวก่อน คุณชายคนนี้ทำผิดกติกา คุณชาย รับเราอะไรดีคะ ไม่เอาเราขอชาหนึ่งกาก็แล้วกัน เจ้าค่ะ ชาของคุณชายได้แล้วเจ้าค่ะ วางไว้ตรงนั้นเถอะ องค์รัชทายาทรับชาไหม ให้ตายเถอะ ทำไมข้าต้องคิดถึงคนคนนั้นด้วย คุณชายทำไมถึงได้ดื่มชาอยู่คนเดียว ท่านมีเรื่องกลุ้มใจอะไรหรือไม่ หลงหลานผู้ดูแลหอฟีนิกซ์ ถ้าข้ามีเรื่องกลุ้มใจแม่นางจะช่วยข้าหรืออย่างไร ในหอฟีนิกซ์นี้สามารถทำให้เรื่องกลุ้มใจทั้งหมดหายไปได้เจ้าค่ะ คุณชายชอบหญิงสาวคนไหน คนที่เต้นรำ คนที่เต้นรำอยู่บนเวทีนั่น ไม่ นางดูไม่มีความโรแมนติก หรือว่าท่านชอบชายหนุ่มผู้สง่างามนั่น ยังเด็กเกินไป ความจริงแล้วข้าชอบผู้หญิงฉลาด ข้าไม่กล้ารับคำชวนของคุณชายหรอกเจ้าค่ะ แต่ข้านั้นเป็นเพียงผู้หญิงที่ไม่สนใจเรื่องรักใคร ข้าว่าข้าหาหญิงสาวมาปรนนิบัติท่านจะดีกว่า ห้องส่วนตัวก็ได้ งั้นเราเข้าไปคุยกันข้างในห้องส่วนตัวดีกว่า ท่านมู่หลงทำไมท่านถึงได้มาด้วยตัวเอง เจ้าของหอหนึ่งโลกา เจ้าของหอฟีนิกซ์ หลงหลานรบกวนเจ้ามากแล้ว ช่วงนี้ได้ข้อมูลอะไรมาบ้างหรือไม่ ข้าได้ข้อมูลจากพวกเศรษฐีและเหล่าขุนนางมาบ้าง นายท่านรับไปก่อนไม่สะดวกดูที่นี่ ฮะ แย่แล้ว มีคนแอบฟังอยู่ด้านนอก เจ้าเป็นใคร แย่แล้ว ถูกจับได้แล้ว เจ้ามาจากที่ใด เร็ว คิดจะหนีเหรอ ปล่อยข้า ปล่อยข้า ก็ได้ ข้าจะปล่อยเจ้า อ้า เจ็บ ใครสั่งให้เจ้ามา จะมาเพื่ออะไร โอ้ยอย่าแตะต้องข้านะ ปล่อยข้า ช่วยด้วย คนพวกนี้จะฆ่าข้า แม่สาวน้อยกล้าปลอมตัวเป็นชายเข้ามาที่นี่ นำตัวนางไปมัดเอาไว้ เจ้า เจ้า ทำไมนางถึงรู้ว่าข้าปลอมตัวเป็นชาย ไม่มีทางเลือกแล้ว สถานะของข้าถูกเปิดเผยแล้ว ข้าคือองค์หญิงตวนเหิง ท่านลุงของข้าคือองค์ชายผู้สำเร็จราชการแทน รีบปล่อยข้าไปเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อยากหัวขาด องค์หญิงตวนหลวน องค์หญิงตวนหลวน มิน่าข้าถึงรู้สึกคุ้นนางมากขนาดนี้ นายท่าน นางเป็นองค์หญิงจริงๆหรือ ตอนนี้จะจัดการกับนางยังไงดี ค่อยเอานางไปปล่อยที่ถนน <laughs> เจ้าจะเอาใครไปทิ้ง เสียงนี้มัน องค์ชายเข้ามาทำอะไรที่นี่ หืม จะให้เขารู้ว่าเป็นข้าไม่ได้ คุณชาย คนที่ท่านเจอเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่สุดของพวกเรา ท่านไม่สนใจเลยหรือ เจ้าพาคนที่คนอื่นไม่เลือกมาให้ข้า คิดว่าข้าจะชอบหรือ ข้าจะกล้าทำเช่นนั้นได้อย่างไร ข้าจะเลือกมาให้ท่านใหม่นะเจ้าคะ ไม่ต้องแล้ว ข้าจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว เดี๋ยว จับข้าทำไม ให้ตายเถอะเขาจะรู้ว่าข้าเป็นหรือไม่ จับตาดูองค์หญิงไว้ให้ดี อย่าให้คนอื่นมาตามข้ามา พะยะค่ะ นี่ องค์รัชทายาทเจ้าจะเล่นอะไร เขาจำข้าได้ เจ้าจะทำอะไร คิดไม่ถึงเลยว่าองค์รัชทายาทจะชอบแบบนี้ ข้าไม่ได้ชอบผู้ชาย ข้าจึงมาที่แห่งนี้ งั้นเจ้าคิดว่าข้าสนใจเจ้าหรือไม่ องค์ชายหลงล้อเล่นอีกแล้ว เจ้าวางใจเถอะ ข้าจะชอบผู้ชาย ข้าก็ไม่มีทางชอบองค์ชายหรอก ฮะ ทำไมล่ะ เพราะว่าข้าเกลียดเจ้า เพราะข้าเป็นองค์ชายผู้สำเร็จราชการที่มีอำนาจ แต่ข้าเป็นเพียงองค์รัชทายาทที่อ่อนแอ ถ้าข้าอยู่กับเจ้า คนทั้งแผ่นดินก็จะต้องหัวเราะเยาะข้าเป็นแน่ ข้าแสดงละครได้ใช่ไหม แสดงละครเก่งจริงๆ งั้นข้าจะแสดงละครเป็นเพื่อนเขาสักหน่อยดีกว่า องค์รัชทายาทอย่าทรงล้อเล่นเลย เขาแกล้งทำเป็นแสดงความเคารพ แสดงละครเก่งจริงๆ แต่องค์รัชทายาท เจ้าคิดจริงๆหรือว่าใส่หน้ากากแล้วข้าจะจำเจ้าไม่ได้ ข้าก็แค่อยากจะปกปิดใบหน้าเพื่อความสะดวกเท่านั้นเอง ให้ตายเถอะมู่หลงยู แล้วองค์ชายมาที่นี่ทำอะไร คงไม่ได้มาเพื่อหาอะไรสนุกๆเท่านั้นหรอกนะ ข้ากับเจ้ามีเป้าหมายเดียวกัน ตอนนี้ในเมืองมีการขายเด็กมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเรื่องผิดกฎหมายและผิดหลักมนุษยธรรม มีขุนนางมากมายที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดครั้งนี้ เจ้ามาที่นี่ก็เพื่อหาหลักฐานเพื่อเอาผิดคนพวกนั้นใช่ไหม ข้ารู้เพียงว่ามีขุนนางสามถึงห้าคนอยู่ในห้องส่วนตัว นอกเหนือจากนั้นข้าก็ไม่ได้ตรวจสอบ ข้ามีวิธีที่ทำให้เข้าใกล้ห้องส่วนตัวได้ วิธีอะไร เข้ามาใกล้ๆข้าจะบอกเจ้าให้ฟัง วิธีเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ มันไม่ได้ผลหรอก ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็แค่ใช้ร่างกายของเจ้า ก็แค่ใช้ร่างกายของเจ้าเพื่อเข้าใกล้ขุนนางเหล่านั้นเท่านั้นเอง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ข้ายังมีเรื่องต้องทำ ข้าขอตัวก่อน องค์รัชทายาทอย่าเพิ่งไป ข้าอยู่ที่นี่เจ้าจะกลัวอะไร ถ้าเจ้าเงียบข้าจะถือว่าเจ้ายอมรับ ใครก็ได้มาแต่งตัวให้องค์รัชทายาทหน่อย เจ้าค่ะ คุณชาย คุณแต่งแค่เพียงเล็กน้อย สวยกว่าหญิงสาวในหอฟีนิกซ์ของเราเสียอีก หน้าขององค์รัชทายาททำให้ข้าคิดถึงหน้าของผู้หญิงคนนั้นแต่ก็ไม่ใช่นาง องค์ชายต่อจากนี้เราจะทำอะไร